สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ มื้อนี้เก็บงานนะครับ เก็บงานสุดท้ายนะครับ งานเสี่ยเจมส์นะครับ ให้ทีมงานสองอ้ายน้องนะครับ มาซอย เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิจอดเช็ครถแล้วครับ เอิ้นจอดเช็ครถนะครับ เช็ครถแล้วก็สิออกกลางคืนนะครับ ประมาณตี 2 ตี 3 ออกไปก็สิไปหาเสี่ยโตนะครับ ม่วง 30 นะครับ ทางไปเขืองในนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ้านไหนนะครับ ว่าสิติดตามเพิ่นไปนะครับ ว่าสิไปเด่นนำเพิ่นจักมื้ออยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิว่างไปบ่นะครับ เพราะว่างานรถไถตอนนี้ก็ งานรถไถก็เข้ามาแล้วครับ มาเบิ่งรถสองอ้ายน้องครับ สองอ้ายน้องมาซอย งานสุดท้ายครับ บ่ได้มาเกี่ยวข้าวหรอกครับ มาเกี่ยว เอาเฟืองให้เพิ่นซื่อๆ ข้าวขอบแฮง อันนี้ทีมงานสองอ้ายน้องนะครับ ขับโดยเสี่ยหำนะครับ เสี่ยหำคนฟ้ากว้าง โอ้ ฝุ่นแฮงนะครับพี่น้อง ข้าวขอบแฮง ช่างเกมครับ ช่างเกมไปหาเสี่ยโตนะครับ กับซานนท์นะครับ ซานนท์ก็แล้วล่ะครับ เก็บงานแล้วเรียบร้อยแล้ว เตรียมโตเช็ครถแล้วว่าซั่น แต่ว่าเสี่ยหำนี่สิไปอำนาจนะครับ หัวตะพาน มาเก็บงานซอยกันนะครับ งานสุดท้ายแล้วครับ มาเบิ่งสั้นๆ ทองพันชั่งนะครับ กับเงินไหลมานะครับ เปรียบเทียบใส่กันว่าตัวใดน่าเล่นกว่ากันนะครับ ตัวใดตัวใหญ่ ตัวใดแฮงดีนะครับ ก็สิเบิ่งกันง่ายๆนะครับ ตัวนี้ครับ สิแฮงกว่า เพราะว่าเครื่องก็ใหญ่กว่านะครับ เครื่องใหญ่กว่า ปั๊มใหญ่กว่านะครับ ปั๊มเป็นปั๊ม22 22แยกนะครับ เครื่อง102เครื่อง210นะครับ ฮีโน่210เทอร์โบ ปั๊ม22ไดกินนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็น195นะครับ195ปั๊ม21แฝดนะครับ ไดกินคือกัน เครื่องกับฮีโน่นะครับ สเปคสั้นๆเครื่องฮีโน่นะครับ แดนสบายๆนะครับเพราะว่าเขาขอบ บ่หนักตู่เลยนะครับ สำหรับสเปค หนาเกี้ยวนะครับ สเปคหนาเกี้ยวนี่ก็สิกว้างกว่ากันประมาณ20เซนนะครับ ท้องพันช่างนี่ก็2.90 เมตรครับ สำหรับเงินได้มานี่ก็2.70 เมตรครับ คันนี้อุ้มอยู่ ตัน6ไปหาตัน7นิดๆนะครับ น่าสิบ่ถึงตัน7ปานใดก็ได้ แต่ว่าสำหรับคันนี้อุ้มประมาณตัน8ตัน9นะครับไปหา2ตันนะครับ ตู้กับ5 ฟุต 5ท่อกันนะครับลูก18 นิ้ว ตู้ซ้ำกัน แต่ว่าเอากำลังเครื่องมาซอยซื้อ ก็เลยเฮ็ดในรถ แดนดีกว่ากันนิดนึงนะครับ โอ้เหลือนิดเดียวโบเบิร์ดซ้ำ ไปลงให้ไหมนะครับเสียเจมไปเปิดงานก่อน เกี่ยวมาแล้วเครื่องทงนะครับพุทธได้เข่าตันหนึ่ง เครื่องทงนี่ก็ประมาณ 7-8 ไร่แล้วครับเขาโอ้ขี้หายแห้ง ไปครับไปเบิ้งรถเสียเจมนะครับบัดนี้เปิดงานแล้วครับ ครับมาเบิ่งกันต่อนะครับ เขาบางๆนี่ แดนเป็นแดน เขากับขอบไงฝุ่นแห้งหลายหลายแห้งนะครับ โอ้ฝุ่น ว้าย ฝุ่นหลายแห้ง จังไหนก็ฝากพี่น้อง กดติดตามกด Subscribe ให้นำนะครับ พี่น้อง อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ เพื่อในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เจ้าสุดท้ายแล้วนะครับ งานสุดท้ายแล้ว เร่งงานนะครับ เพราะว่าสิไปจอดเช็ครถนะครับ คืนวันจันทร์นะครับ ประมาณตี 2 ตี 3 นะครับสิออก สำหรับช่างเจมส์ ตอนนี้เสี่ยโตไปทาแล้วครับ ไล่ 100 ไร่แล้วเพิ่นมา <laughs> เสี่ยโตออกไปเกี่ยวทาแล้ว เสี่ยเจมส์มาสิฟ้าวไปว่าซั่น เดี๋ยวสิบ่ทันเสี่ยโตว่าซั่น แต่เสี่ยหำนี่สิบ่ได้ไปนำหมู่นะครับ เพิ่นสิไปอำนาจ แต่ว่าใกล้ๆ กันละ ห่างกันประมาณ 40-50 กิโลนะครับ ก็สิไปอำนาจ อำเภอหัวตะพานนะครับ แถวๆ วิไลเทคนิคนะครับ เทคนิคหัวตะพานนะครับ สิไปเบิ่งสาวเทคนิคเพิ่นว่า รถทีมงานสองอ้ายน้องสิไปอยู่นำกันกับเสี่ยอาร์ตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณชายรถไถซิ่งนะครับ สิพาเบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้แดดจัดอีกแล้ว เข้าฮ่มก่อนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ